เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Accord ครับโฉมท้าย 2 ก้อน รถสวยๆ ราคาถูกๆ 34,000 บาทเท่านั้นเอง ราคามอเตอร์ไซค์ครับ ขี่ใช้งานกันคุ้มๆ เครื่อง VTEC เกียร์ออโต้ แอร์เย็นภายในสวย ใช้น้ำมันอย่างเดียวครับคันนี้เครื่องเกียร์ดีภาษีไม่ขาดเล่มครบ 34,000 บาทครับคุ้มค่าคุ้มราคามากๆถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีสวยๆถูกๆมาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูกันรอบๆคันก่อนนะครับสีสันยังเงางามพิกัดดูรถอยู่ปากเกร็ดนนทบุรี สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ทรงสวยงามครับขับดีแน่นอน Honda Accord นะครับขับดีวิ่งดี สวยทั้งคันนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆภายในสภาพดีครับเบาะไม่ขาดเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เบาะสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังนะครับไม่ขาดครับ สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ